สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดเป็น คุณครูผู้ชายนะครับ เป็นอาชีพครูนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็จะ วาดเป็นตัว U นะครับ แล้วก็ หูนะครับ แล้วก็ผม เอาผมเป็นยังไงดีเอ่ย เอาผมเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ก็วาด เป็น ลูกตานะครับ แล้วก็คิ้ว แล้วก็ลูกตานะครับ แล้วก็คิ้ว จมูก แล้วก็ปาก มีฟันด้วยนะครับ ต่อมาก็คุณครูนะครับ จะมีปกเสื้อเป็นเสื้อมีปกนะครับ แล้วก็เป็นแขนนะครับ ปึ๊บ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  นี่ก็เป็น แขนเสื้อนะครับ อันนี้คุณครูไม่ได้ติดกระดุมนะครับ เสร็จแล้วคุณครูก็จะถือหนังสือด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ลำตัวนะครับของคุณครู แล้วก็ วาดเป็นขานะครับ คุณครูใส่กางเกงขายาว เข็มขัดนะครับ แล้วก็รองเท้า แล้วก็เสื้อ คุณครูจะถือไม้ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ไม้เอาไว้ตีนะครับ เป็นไม้ที่เอาไว้แบบ ชี้บนกระดานนะครับ ประมาณนี้นะครับ คุณครูผู้ชายนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือนะครับ บุ๊ก ก็เสร็จประมาณนี้นะครับสำหรับการวาดคุณครูนะครับ คุณครูผู้ชายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้น้องๆก็ลองเอา มาดูแล้วก็หัดวาดตามได้นะครับสำหรับคนที่ ขอให้สอนวาดรูปคุณครูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ